สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูผัดถั่วงอกค่ะ ใส่เลือดนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับ แล้วก็ปนกับตับนิดหน่อย ถั่วงอกวันนี้นะคะ แฟนก็ได้ปลูกค่ะ แต่พอดีว่าน่าจะลืมใส่อะไรไปสักอย่าง และรากมันเลยยาวนะคะ เราก็เลยบอกแฟนว่าไม่ต้องทิ้ง ก็ให้เอามานะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นเมนูผัดถั่วงอก อันดับแรกก็ผัดหมูกับตับนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ เข้าด้วยกัน แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอย น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงอร่อยนิดหน่อยนะคะ วันนี้เป็นถั่วงอกออร์แกนิกนะคะ ไม่ได้ใส่สารใดๆทั้งสิ้น ปลูกเองค่ะ แล้วก็เพาะเองนะคะ รากมันก็จะยาวๆหน่อยแค่นั้นนะคะ เราก็เลยบอกแฟนว่าไม่ต้องทิ้ง เดี๋ยวเราจะมาผัดถั่วงอกนะคะ ก็สามารถทานได้เหมือนกันนะคะ แต่ถามว่าอันดีๆมีไหมมีค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นเมนูหน้านะคะ พอปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เลือดลงไปค่ะ ก็ใช้ประมาณ 1 ก้อนเลยนะคะ เมนูนี้นะคะ ก็บำรุงธาตุเหล็กได้ดีเลยนะคะ ชิมรสชาติตามใจชอบได้เลยนะคะ เมนูนี้เมนูเพื่อสุขภาพล้วนๆเลยค่ะ น่าทานมากค่ะ เมนูผัดถั่วงอกนะคะ ใส่เลือด แล้วก็ปิดท้ายด้วยต้นหอมค่ะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่ๆค่ะ แต่ต้องทานร้อนๆนะคะ ถือว่ามันจะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ผัดถั่วงอกค่ะ